สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย เอ่อวันนี้อยากจะมาพูดถึง Michael Saylor นิดหน่อยนะ เพราะว่า Michael Saylor เองก็ เพิ่งจะซื้อ Bitcoin ไปนะครับไปเพิ่งจะซื้อ Bitcoin เพิ่มนะประมาณ ห้าพันห้าสิบ Bitcoin นะหรือว่า ใช้เงินประมาณ เอ่อ สองร้อยสี่สิบสองจุดเก้า ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งราคาเฉลี่ยที่เขาซื้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น เก้าสิบเก้า เหรียญต่อ Bitcoin นะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนนี้เราจะเห็นว่า Michael Saylor เนี่ย ถือ Bitcoin ตอนนี้อยู่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่สิบสอง Bitcoin นะคิดเป็นมูลค่าประมาณ สามจุดหนึ่งหก พันล้านเหรียญ นะครับพันล้านเหรียญ ซึ่งถือประมาณ หนึ่งแสน Bitcoin เนี่ยถือว่าถือว่าเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมาก ก็อนาคต มูลค่าของบริษัท MicroStrategy อาจจะ อาจจะเยอะที่สุดในโลกนะอีกสิบปีอีก อีกห้าสิบปีสามสิบปีเนี่ยอาจจะผมคิดว่าน่าจะเป็น บริษัทที่มีมูลค่าเยอะที่สุดในโลกอาจจะพันล้านล้านเหรียญได้เลยนะ แต่คำถามก็คือ จะสังเกตว่าทำไม Michael Saylor เนี่ยถึง ซื้อราคา Bitcoin ที่จุดสูงสุด เสมอเลยนะครับที่จุดสูงสุดตลอดเลย ทั้งที่ ผมคิดว่าทั้งทั้งที่คนอย่างระดับ Michael Saylor เนี่ยที่ทำเรื่องของ Big Big Data Analysis เนี่ยหรือว่าการวิเคราะห์ข้อมูล ข้อมูลที่มี ขนาดใหญ่ๆเนี่ยเป็นเป็น scientist เป็น data scientist ขนาดเนี้ย จะไม่รู้เหรือว่าว่าจุดที่ต่ำสุดของ Bitcoin จะจะเกิดขึ้นตอนไหนเมื่อไหร่นะครับ ทำไมถึงซื้อที่จุดสูงสุดตลอดเลยนะเพราะฉะนั้นเพราะว่าถ้าเราจะดูราคาของ Bitcoin เนี่ย เอ่อถ้าเขารออีก ถ้าเขารออีกไม่กี่ไม่กี่วันเนี่ย ราคา Bitcoin มันก็ย่อลงมาตอนนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน แล้วนะ เมื่อวานอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสี่พัน นะถ้ารออีกนิดหน่อยเขาก็ซื้อได้ถูกกว่านี้นะประหยัดเงินไปได้เป็นล้านหลายหลายล้านเหรียญเลยนะแต่ว่าทำไมถึงซื้อที่จุดสูงสุดตลอดเลยนะไม่ใช่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะในอดีตที่ผ่านมา จะสังเกตเห็นว่าไมโครเอ่อ Michael Saylor เนี่ยซื้อที่จุดสูงสุดตลอดเลยนะ ผมอันนี้ผมลองคาดเดาดูนะผมคิดว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็นเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะเพราะว่า เอ่อ Michael Saylor เนี่ยไมโคร Michael Saylor เนี่ยเขาซื้อในนามของ corporate นะในนามของ บริษัท ที่จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่เขาซื้อที่จุดสูงสุดนะการที่เขาซื้อที่จุดสูงสุด แล้วพอ Bitcoin มันย่อเนี่ยมันจะโชว์เป็น negative นะโชว์เป็นขาดทุนนะผมคิดว่า จุดขาดทุนตรงนั้นเนี่ย เขาคงจะเอาไป offset กับ benefit หรือว่ากำไรของเขาที่เขาทำได้ในแต่ละ quarter หรือว่าในแต่ละเดือนนะเพื่อไป หักเพื่อไปลดหย่อนภาษี นะผมคิดว่า ผมคิดว่าน่าจะน่าจะเป็นเหตุผลนี้นะที่ทำไม Michael Saylor เนี่ยถึงซื้อที่จุด top ตลอดเลยนะ แต่โอเคใน long term เนี่ยยังไงเขามองว่า ราคามันจะขึ้นไปกว่านี้อยู่แล้วนะแต่ว่า ในระยะสั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาซื้อตรงนี้เพื่อที่จะเอามา เอาเอามาลดหย่อนภาษีนะเพราะพอซื้อเพราะเพราะว่าพอซื้อปุ๊บเนี่ยราคามันลดลง ลดลงปุ๊บเนี่ยมันโชว์เป็น negative ใน balance sheet แล้วเขาสามารถเอาตรงนี้เนี่ย ไปไปลดหย่อนภาษีไป ไป offset หรือว่าไป com ไปชดเชยกับ เอ่อ benefit ที่เขาได้ profit ที่เขาได้ในแต่ละเดือนในแต่ละ quarter ได้นะผมคิดว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหตุผลนะที่ ที่ทำให้ Michael Saylor เนี่ยซื้อที่จุด ซื้อที่จุด top ตลอดเลยนะ ก็ใครที่เห็นยังไงก็ลองลอง คอมเมนต์กันเล่นดูนะว่า ทำไม Michael Saylor ถึงซื้อที่จุด top ตลอดเลยทั้งทั้งที่เขา สามารถที่จะรู้ได้แล้วก็ซื้อที่จุด ต่ำกว่านี้ได้ประหยัดเงินไปได้หลายล้านเหรียญเลยนะ อันนี้ก็ลองเอามาแชร์กันเล่นๆดูนะ ก็มีคนทวิตออกมานะว่า สี่ร้อย สี่ร้อย วันที่แล้วเนี่ย MicroStrategy เนี่ยยังถือ Bitcoin อยู่ศูนย์ Bitcoin ครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เขาเขา own Bitcoin เขาเขามีเป็นเจ้าของ Bitcoin ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน กว่า Bitcoin เลยนะ อันนี้เขาลองเฉลี่ยดูนะว่า แสดงว่า MicroStrategy เนี่ยซื้อ Bitcoin นะประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดแปด Bitcoin ต่อชั่วโมง นะครับหรือว่าหนึ่ง Bitcoin ทุกๆห้านาทีนะครับในตลอดสี่ร้อยวันที่ผ่านมา อันนี้เขาลองเปรียบเทียบให้เห็นนะว่า MicroStrategy เนี่ยซื้อ Bitcoin เยอะแค่ไหนนะ เยอะแค่ไหนซึ่งผมมองว่ายังไงในอนาคต บริษัท MicroStrategy เนี่ยอีกห้าปีอาจจะไม่เกินสิบปีนะอาจจะเป็นเป็นบริษัทที่ มีมูลค่ามากที่สุดในโลกได้เลยนะสำหรับ MicroStrategy เอ่อ อันนี้เป็นโอเคผมอยากจะแชร์ข้อมูลตรงนี้พอดีผมนั่งดูช่อง MMCrypto นะช่อง MMCrypto ก็จะเป็นช่องที่มา วิเคราะห์ราคาของ Bitcoin นะครับแล้วก็ altcoin บางตัวนะแต่ว่าเป็นเรื่องของ Technical Analysis นะครับ เขาก็วิเคราะห์ออกมานะว่าตอนนี้ ตัวกราฟของ Bitcoin มัน forming เป็น Diamond Diamond Pattern นะครับหรือว่าเป็น เป็น pattern รูปเพชรนะเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เลยวิเคราะห์มาว่า ถ้า Bitcoin มันเจาะทะลุอันนี้วิเคราะห์ใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะ ถ้า Bitcoin มันเจาะทะลุเส้น แนวต้านทั้งด้านบนเนี่ยราคา Bitcoin ก็คงจะไปที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน นะเกือบ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ แต่ว่า ถ้ามันเจาะลงมาด้านล่างนะถ้ามันเจาะลงมาด้านล่าง ราคา Bitcoin ก็คงอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะฟอยฟออยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะตามที่ แผน B เคย เคย predict ไว้นะ เคย predict ไว้ว่า เดือน September เดือนกรกฎาเนี่ยน่าจะไป อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพัน นะครับส่วนเดือนตุลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพัน พฤศจิกายนที่ประมาณ เก้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ December อยู่ที่ประมาณ แสนสามนะครับก็ผมคิดว่าเดือนสามเดือนหลังของปีเนี่ยคงเป็นเดือนที่ที่จะตัดสินได้ว่า ราคา Bitcoin จะขึ้นไปได้ไกลแค่ไหนนะถ้าเป็นไปตามแผน B นี้ก็ ก็จะเป็นไปตามนี้นะผมคิดว่าสามเดือนที่เหลือของปีเนี่ยคงเราคงเห็นภาพได้ชัดว่า Bitcoin จะจะขึ้นไปได้มากแค่ไหนมันอาจจะไม่เป๊ะๆตามนี้แต่ผมคิดว่า เอ่อถ้าไม่แปถ้าไม่ปลายปีนี้ นะหลายๆคนที่ผมดูใน YouTube หรือใน Twitter เนี่ย ถ้าก็วิเคราะห์ว่าถ้าไม่ถ้าไม่ขึ้นถึงหลักแสนในปลายปีนี้ก็คงเป็นต้นปีหน้า นะก็คงเป็นต้นปีหน้า โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่ เอ่ออยากจะมาแชร์ในวันนี้นะ ข้อมูลอื่นๆนะข้อมูลอื่นๆก็ เรื่องของข่าวนะเรื่องของ เกรเอ่อแกนเอ่อแกนเซอร์นะครับซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ ประธานคณะกรรมการหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ของอเมริกานะในการ ซึ่งเขาเป็นคนที่กำกับและก็ ควบคุมดูแลตัวคริปโตทั้งหมดนะครับ ก็ก็จะ ก็จะเข้าไปคุยนะเข้าไปคุยกับทางสวนะคนที่ร่างกฎหมายเรื่องการควบคุมการควบคุมคริปโตในอเมริกาเนี่ยว่า ตกลงแล้วเนี่ยทางกลตของอเมริกาเนี่ยจะมี กฎระเบียบหรือว่าการควบคุม ในตลาดคริปโตเนี่ย ยังไงบ้างนะเพราะว่า จริงๆทางตัวกลตประธานกลตของ สหรัฐเนี่ยก็ก็โดนกดดันมาเหมือนกันนะจาก Wall Street นะครับจากตลาดหุ้นของอเมริกาว่า กลุ่มตลาดคริปโตเนี่ย เหมือนกับว่ากำลังดำเนินการอยู่นอกกรอบกำกับการดูแลของกลตนะครับ ที่ปกป้องนักลงทุนและลูกค้าจากกิจกรรมที่ที่มันดูเหมือนจะดูผิดกฎหมายนะ เพราะว่าดังนั้นเนี่ยก็โดนกดดันจากตลาดเก่าด้วยก็คือตลาดหุ้นนะเพราะว่า ผมคิดว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยเขาก็คงมองว่ามันดูไม่ยุติธรรมกับเขานะเพราะว่า ตลาดหุ้นเองเนี่ยมีกฎระเบียบมากมายนะในการควบคุมตลาดหุ้นแต่ว่าทำไมตลาดคริปโตในอเมริกาเนี่ยถึง ถึงดูไม่ค่อยมีกฎระเบียบอะไรมากมายเท่าไหร่นักนะครับก็ ก็เลยถูกกดดันถูก pressure ตรงนี้นะประธานกลตของอเมริกาเนี่ยเพื่อ ที่จะไปให้การกับทางสวนะครับคนที่ร่างกฎหมายเนี่ยว่าตกลงเนี่ยจะ มีกฎระเบียบควบคุมในตลาดคริปโตยังไงบ้างนะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า ในอเมริกาตอนนี้ ได้หลายธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ตลาดคริปโตเนี่ยก็จะโดน pressure ตรงนี้อยู่นะ เช่น Coinbase นะอย่างเช่นที่ผมแชร์ใน คลิปก่อนนะเนี่ย Coinbase เองเนี่ยก็ โดน โดนกลตเบรกไว้อยู่นะเพราะว่าเขาจะรู้สึกว่าเขาจะ launch แพลตฟอร์มที่เป็น ตัว DeFi แพลตฟอร์มนะที่สามารถให้กู้ยืมแล้วก็ให้ฝากคริปโตได้นะก็ก็โดนเบรกอยู่หรือแม้แต่ Uniswap เองนะ Uniswap เองที่โดนกลตของอเมริกาตอนนี้ เเข้าไป investigate หรือว่าเข้าไปตรวจสอบอยู่นะว่าได้รับใบอนุญาตในการให้เปิด DeFi หรือเปล่านะครับ ก็ก็เป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปนะสำหรับตัวสำหรับตลาดคริปโตในอเมริกาเพราะว่ายังไงอเมริกาก็ ก็ ก็เป็นตลาดหลักของตลาดคริปโตแล้วก็เงินส่วนใหญ่ที่ไหลเข้าสู่ ตลาดคริปโตผมก็คิดว่ามาจากอเมริกานะเพราะฉะนั้นอเมริกาไปทางไหนผมคิดว่า ทั้งโลกก็ต้องก็ต้องก็ต้องติดตามดูตรงนั้นด้วยนะ ข่าวอื่นๆนะผมเจอข้อมูลในในใน Twitter นะอันนี้เขาลองเปรียบเทียบให้ดูนะเส้นสีเหลืองคือ จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange นะส่วนเส้นสีดำคือราคาของ Bitcoin นะอันนี้เขาลองเปรียบเทียบให้ดูว่า จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยลดต่ำสุดลดลงมาต่ำสุดในรอบสามปีที่ผ่านมานะสังเกตว่าในรอบสามปีเอ่อสามปีที่ผ่านมาประมาณปีสองพันสิบแปดเนี่ย เส้นสีเหลืองอยู่จุดในอยู่ณจุดนี้นะตอนนั้นราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ตัว จำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange เนี่ยก็ลดลงมาต่ำที่สุดต่ำลงมาณจุดนี้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งอันนี้ก็แสดงให้เห็นว่า supply ของ Bitcoin หรือว่าจำนวนของ Bitcoin ที่อยู่ใน Exchange Rate ที่อยู่ใน Exchange นะที่อยู่ใน Exchange ต่างๆเนี่ย มันลดมันลดลงต่ำลงมานะเพราะนั้น demand supply นะก็คือ demand supply ต่ำแสดงว่า demand ความต้องการแล้วความต้องการสูงขึ้นสิ่งที่จะเอฟเฟกต่อมาก็คือเรื่องของราคาก็จะทำให้ราคา Bitcoin นั้นเพิ่มขึ้นไปอีกนะ โอเค ก็ผมคิดว่านั่นก็คงเป็นข้อมูลที่อยากจะมาแชร์ในวันนี้นะสำหรับ ภาพรวมตลาดตอนนี้ก็ total market cap ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านล้านเหรียญนะก็ย่อต่ำก็ยังย่อต่ำลงมาอยู่นะครับแต่ว่า Bitcoin จะเห็นว่าก็ จาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ขึ้นมาประมาณ สองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะ Ethereum หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ Cardano ยังย่อลงมาอยู่นะ Cardano ก็คงต้อง ใช้เวลาสักพักนะแต่ผมคิดว่า ผมคิดว่าอีกไม่นานนะเราจะเห็น Cardano เราจะเห็น Cardano พุ่งพุ่งขึ้นไปนะคงต้องใช้เวลา อีกสักพักหนึ่งนะตามที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนคลิปสองคลิปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคหลายๆ coin ก็ถอยลงมาเติมเชื้อเพลิงนิดหน่อยนะก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับไม่ว่าจะเป็น Cardano Solana เอ่ ลูน่านะครับ Litecoin นะ Litecoin ก็เพิ่งมีข่าว ก็ก็ทาง Walmart ก็ออกมาบอกแล้วนะว่าเป็น fake news นะเป็นข่าวไม่จริงที่บอกว่า Walmart จะ adopt Litecoin นะในการที่จะให้ให้ให้ซื้อขายใน Walmart ได้ก็ก็เป็น fake news นะทาง Walmart ก็ทวีตออกมาแล้วนะ โอเคนะก็คงเป็นข้อมูลทั้งหมดที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น Supporter ก็สามารถสมัครได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ